นี่นะครับเป็นฟุตบอลสื่อมวลชนกีฬาครับนะครับมาถึงครั้งที่ 6 แล้วที่สนามสกายซ็อกเกอร์เมื่อวานนี้นะครับมีทีมสื่อมวลชนสายกีฬาทั้งทีวีและก็หนังสือพิมพ์เข้าร่วม 12 ทีมแบ่งการแข่งขันไปทั้งหมด 4 สายนะครับแข่งแบบวันเดียวจบ 4 สายที่แบ่งเนี่ยที่ 1 ของสายจะไปเล่นในดิวิชั่น 1 ส่วนที่
ครับ
2 เล่นดิวิชั่น 2 นะครับทีมข่าวกีฬาโมเดิร์นไนน์ทีวีสำนักข่าวไทยของเราเนี่ยนำทัพโดยคุณตุ๋ยพี่ตุ๋ยพัชระล้อมรื่น
อ๋อ
ผู้ประกาศข่าวและผู้สื่อข่าวนะครับก็มีพี่สาเรศลิ่มกวันมงคลพี่ท็อปนะครับ
ครับ
อดีตนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยแต่ว่าทางบอลดีนะครับทางบอลดีทางบ้านได้ด้วยนะครับพี่ท็อป
อืม
<laughs> แหมแล้วก็มีพิธีกรรายการการ์ตูนโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับน้องเพียวกิติพัฒน์พิมพ์เกษมโสพล
อ๋อ
นี่ฝีเท้าจัดจ้านนะครับแล้วก็น้องจอเจวีรวิทย์เจริญแดนสวงเป็นศิลปินในโครงการ M c o Talent ด้วย
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าโมเดิร์นไนน์ทีวีทำได้เพียงแค่อันดับ 4 ในดิวิชั่น 2 นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีโอ้ซ้อมหนักเลย
โอ้โห
ตั้งเป้าแชมป์ต้องแชมป์
อืม
อืม
แต่ก็อาจมีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับเพราะแต่ละคนนี่ดูหุ่นนะฮะก็อาจจะเน้นไปทางทำงานหนักซะมากกว่านะครับอาจจะมีเวลาออกกำลังกายตามสภาพนะครับ
<chuckles> อ่า
เออ อาจจะไม่พริ้วเท่าไหร่ไม่เป็นไรค่ะที่สี่นี่ก็เก่งแล้วนะ
ไม่เป็นไรผลการแข่งขันมันก็คือเป็นเรื่องรองแต่ว่า
ค่ะ
อืม
กระชับมิตรมิตรภาพเนี่ยเป็นเรื่องหลักนะครับแชมป์ดิวิชั่น
ใช่
2 เป็นของ ทีเอ็นเอ็น 24 นะครับแชมป์ดิวิชั่น 1 เป็นของไทยรัฐทีวีเอาชนะ ทรูโฟร์ยู ไป 4-0 นะครับ
อืม
โอ้โห
ปี